สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีในการ Copy วิธีหนึ่งซึ่งเหมาะสมกับการทำงานในหน้าของ Part นะครับสำหรับท่านที่ใช้การประกอบงานในหน้า Part นะครับวิธีการนั้นคือการใช้คำสั่งตัว Entity Copy ในการทำงาน นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานก่อนนะครับ เวลาที่ต้องการที่จะนำไฟล์ตัว Part ต่างๆนะครับ อย่างเช่น Part Screw ตรงนี้นะครับ เข้ามาในหน้า Part นะครับ เราจะใช้เป็นคำสั่งในเรื่องของการ inclusion นะครับในการนำไฟล์เข้ามานะครับผมอ่ะผมกดเข้ามานะครับ เราจะได้ไฟล์มาใช่ไหมครับ ซึ่งทีนี้ไฟล์มันก็จะอยู่ในตำแหน่งของ นี่เห็นไหมครับ ไฟล์อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะจับมาประกอบแบบปกติปึ๊บอะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้นะครับ พอประกอบในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ได้ปกติแหละแต่บางทีเนี่ยนะครับ ไฟล์ที่นำเข้ามาแบบนี้นะครับ มันจะได้ไฟล์มาเป็นรูปลักษณ์ของตัว part นะครับ เป็นรูปลักษณ์ของตัว part ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องการให้มันเป็นตัว part อยากจะได้ให้มันมาอยู่ในหน้าของตัว shape มีวิธีการในการทำยังไงนะครับสำหรับวิธีการนะครับ จะต้องใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือว่า ผมจะต้องมาที่ไฟล์สกรูตัวนี้นะครับ จากนั้นผมจะมาที่ entity copy นะครับ ผมก็จะกดเลือกไปเลยครับว่าผมจะ copy ตัวนี้นะครับ กดถูก จากนั้นผมกลับมาที่หน้านี้ครับ ผมก็จะกดไปที่คำสั่งของตัว entity part นะครับ กด part ออกมาครับ อ่า ตรงนี้มีนิดนึงครับ ถ้าต้องการจะให้ตัวสกรูมาอยู่ในตำแหน่งนี้พอดีนะครับ ให้ทำการสร้างเป็นเฟรมสำหรับการวางตำแหน่งขึ้นมาได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะใช้เป็น frame on plane กดตรงนี้ ใช้แกนนี้ ประมาณนี้ แล้วกดถูก เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะได้ตัวสกรูมาอยู่ในตำแหน่งนี้แล้ว ในรูปลักษณ์ของตัว shape อันนี้เป็นวิธีการนะครับในการทำ และเราสามารถที่จะ Copy พวกนี้นะครับ ไปในตำแหน่งต่างๆ ได้เช่นกัน โดยการใช้คำสั่งของตัว Entity นะครับ ตัวนี้แหละ วิธีการก็คือนะครับ ผมจะทำอย่างนี้ ขั้นแรกผมจะสร้างเฟรมนะครับ ขึ้นมาเป็นตำแหน่งสำหรับการ Copy ก่อนนะครับ เอาเป็น frame on plane ใช้ง่ายนะครับ กดคลิกเลือกสร้างเฟรมขึ้นมากดปักหมุดกดไปนะครับ สร้างเฟรมกดไปโอเคนี่ชื่ออ่าสมมตินะครับประมาณนี้ จากนั้นนะครับ วิธีการ Copy ก็คือเหมือนเดิมครับ Tool นะครับ Entity Copy ผมเลือก Entity ตัวนี้กดถูกนะครับ จากนั้นก็มาที่ Entity Part เลือกเฟรมครับ เลือกเฟรมตรงนี้นะครับ กดถูกอ่าตอนนี้มันเกิดจากว่าตำแหน่งผมอาจจะเลือกเฟรมผิดนะครับ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราเอาใหม่ครับ Entity Part ลองเป็นตรงนี้ อ่าโอเคตำแหน่งถูกต้องแล้วโอเค อันนี้เกิดจากว่า ตัวนี้นะครับมันยึดกับ absolute frame อยู่ดังนั้นวิธีการแก้ไขก็คือว่า ผมจะกด entity copy ใหม่ทีนี้กดคลิกไปตรงนี้ครับแล้วตรงนี้ครับ reference frame นะครับผมเลือก reference frame นี้ครับจากตอนแรกที่เขา reference absolute frame ก็คือ frame ตรงกลางเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่ครับ ให้มา reference frame ของตัวที่เราจะ copy อยู่นะครับกดถูกทีนี้ครับมาดูกันครับ แจ๊บ เปลี่ยนไหมครับได้ละนะครับ entity copy นะครับกดปึ๊บ โอเคขอโทษครับกดผิด entity copy part entity part กดไปนะครับ มาแล้วครับนี่คือวิธีการในการใช้ entity ในการ copy shape นะครับก็ลองไปปรับใช้กันได้นะครับสิ่งที่ได้มาก็จะได้เป็น shape นั่นเอง นะครับขอบคุณครับ